พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
เรื่องมันก็เป็นอย่างที่สมหญิงเล่ามาทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะผบ.สมหญิงจะไม่ทนอีกต่อไป
ผมเข้าใจนะ แล้ว คุณสมหญิงจะให้ผมจัดการยังไงกับจ่ายอดอ่ะ
สมหญิงขอแค่จ่ายอดเนี่ยรับปากสมหญิงก็พอค่ะ ว่าจ่ายอดจะไม่เข้าใกล้พ่อของสมหญิงและก็สมหญิงเกิน5 เมตร ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็ห้าม จ่ายอดให้เงินพ่อสมหญิงอีกเป็นอันขาด ส่วนเงินที่เหลือน่ะล่ะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ สมหญิงจะทยอยคืนให้ทั้งหมด
ตกลงตามนั้นไหมจ่ายอช
ครับผบ.
งั้นสมหญิงขอตัวกลับก่อนนะคะผบ.วันนี้เหนื่อยมามากพอแล้ว สวัสดีค่ะ
ความรักเป็นเรื่องที่ดีจ่ายอช ถ้าเรารู้จักควบคุมมันให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม หวังว่าครั้งนี้ จะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับคุณนะ แล้วก็ขอให้ปฏิบัติตามคำขอของสมหญิงอย่างเคร่งครัด ไม่เช่นนั้น ผมจะต้องลงโทษคุณอย่างสถานหนักเข้าใจไหม
โอ๊ย เฮ้ยเสีย โอ๊ย เราไม่ต้องการ อ๋อ เราไม่ต้องการ เราไม่ต้องการ เราไม่ต้องการ
จ่ายอชจ่ายอช คุณพูดแบบนี้แสดงว่าไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของผมใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วโว้ย
จ่ายอช คุณกล้าก้าวร้าวผู้บังคับบัญชาถึงขนาดนี้เชียวเหรอ ผมจะไม่ไว้หน้าคุณแล้วจ่ายอช จ่ายอชจ่ายอชเป็นอะไรจ่ายอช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 อย่า ตัวอย่างเลยวะเนี่ยจ่ายอชเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จ่ายอชอย่าเฮ้ยสงสัย ไอ้แก้วนั้นมันจะมียาจริงๆจ่ายอช จ่ายอช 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 สมหญิงสมหญิงกลับมาก่อนสมหญิงสมหญิงในแก้วนั้นมียาจริงๆเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย
กระดุกกระดิกนิ่งๆ
ช่วยด้วย เฮ้ยยา
ปลดเดี๋ยวนี้ปลดออกเดี๋ยวนี้ปลดออก ดีมาก
แม่ค้าอาหารหน้านวลเจนะ นี่อาหารที่สั่งเรียบร้อยนะ
ได้แล้วค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาหมึกไข่ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เยี่ยม
แต่ว่าต้องรอก่อนนะคะ โต๊ะเต็มอะค่ะจ่าหนุ่มต้องรอแป๊บนึงนะคะ
เฟงกันเลย
เจ้านงคะ
ฮะ
นั่งโต๊ะเดียวกับโบก็ได้ค่ะ
อ้าวไม่เกรงใจนะ
เฮ้ย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ไม่เอานะเกรงใจ
มันจะดีเลยครับเกรงใจนะครับคุณหมอโบ
อ๋อ ได้ค่ะ หมอคิมคงไม่มาแล้วล่ะค่ะ ป่านนี้สงสัยยังผ่าตัดคนไข้ไม่เสร็จ
เอางั้นอาหารที่สั่งก็มาลงโต๊ะนี้ก่อนเลย
ได้ค่ะ
ก็เนี่ยเอาตามมาเลยกันนะ
เอามา โอ้โห
โอ้ยอะไรคะเนี่ย
ขาหมู
นี่ค่ะ
นี่
โห
มา เอาใส่ขาหมู
โห สั่งแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
หมูกรอบของสอง
โอ้โห
เอาขนาดทางก็ ทานเต็มที่เลย
วันนี้นะอยากทานอะไรเต็มที่เอาเติมใกล้ๆเลยเพราะว่าวันนี้หมอคิมไม่อยู่ <laughs> เต็มที่เต็มที่
อย่าดีกว่าค่ะโบรู้สึกผิด
เอา
ไม่เป็นไรหรอกคุณผมว่าคุณก็กินไปเถอะแล้วก็เดี๋ยวพวกเราเนี่ย จะทำเป็นซะว่าพวกเราไม่เห็นแล้วกันนะแล้วก็ ไม่พูดด้วย
โอ้
ปิดปากปิดปาก
รับรองไม่มีแพร่งพราย
ก็ได้อะ
เอางี้ เดี๋ยวผมเสิร์ฟให้คุณหมอโบเอง
อ้าวแต่เมื่อกี้ทุกคนบอกว่าจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเราจะตักให้โบได้ไงคะ
ทาน เอาไงดีวะ
โอ้
ไม่ต้องกินมั้งวันนี้กูเลยฮะ
เอาไงดี
เอางี้ดีไหมคะเดี๋ยวโบตักกินเองก็ได้
เอาตามบายเลยครับผม
เอาเลยครับ
โอ้นี่เลยนี่เลย ฉลาดสมชื่อโบจริงๆ
มาทานเลยนะคะ
ทำไมชื่อโบฉลาดเหรอ
ฉลาด ไม่รู้หรอ
อะไรวะ
นี่ฉลาดสมชื่อเนี่ย โอ้โห
โอ้ยขาหมู
เต็มที่ครับเต็มที่
เหมือนไม่ได้กินเป็นปีอะครับ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยนี่มันแบบนี้ชอบมากเลยอะ
นี่แหละทานไปเลย
โอ้ย
กรอบจริง
เริ่มเลย เสียมารยาทจริง <laughs> เต็มที่นะครับหมอโบ
อืม
ขาหมูที่ไหนนะ
ขาหมูอิตาลี
อ๋อยังจำแม่นจริงๆเลยแต่เท่งจะเท่งแบ่งกัน
ไม่เอา ไม่เอาอ้วน
อืม
เต็มที่ครับ
เข้าหาออกไหมเนี่ย
ทานวะ
ทำไมอะคะ
พรุ่งนี้ผมจะตรวจเลือดแล้วก็สุขภาพของคุณ
ตรวจเลือดกับตรวจสุขภาพ
ช่วง CP Easy Snack แจกยิ้ม
อืม <sighs> ไอ
ครับ สวัสดีครับ
พอดีว่าหิวมากเลยอ่ะและอยากทานอะไรที่มันแบบร้อนๆนุ่มๆอ่ะแต่ก็คิดไม่ออกอ่ะมีอะไรแนะนำไหม
งั้นผมแนะนำเลยครับ เกี๊ยวหมูซอสญี่ปุ่น แผ่นเกี๊ยวแป้งบางๆ หุ้มด้วยเนื้อหมูเต็มๆคำ ทานกับซอสญี่ปุ่น เข้ากันสุดๆเลยนะครับ
ตกลงเข้ากันหรือเข้าปากกันแน่คะ
เข้าปากด้วยสิครับ
แน่ล้อเล่นเฉยๆค่ะพูดมาหน้าทานขนาดนี้จัดมาแอร์เลยค่ะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ
มองอะไรวะ
เอ้ยน้องมันก็มอง มา โอ้ย นั่ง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 ก่อนเลย
โอ้ยคันนี้ไม่ได้
อ้าว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอานั่ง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 
นั่ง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 จัด
นั่งนั่งนั่งค่ะนั่ง
โต๊ะเก้าอี้พี่เขาหน่อย
โอ้ยพี่เท่งทำไมไปขนาดนี้ไปฟัดกับน้องหมาที่ไหนมาคะเนี่ย
โอ้โหนี่ พี่กำลังจะถามอยู่เลย มันเรื่องอะไรกันพี่เท่งผมถามจริงเหรอมันถึงได้ทำกันถึงขนาดนี้
สภาพนี้จะให้เล่าอีกเหรอ
ไม่เล่าจะรู้ไหมพี่ มันเกินไปอะทำขนาดนี้ มันผิดอะไร
เมื่อวานน่ะ รีบขับรถผ่านรายการไง แล้วก็ผ่าไฟแดงพอรุ่งเช้าว่าใบสั่งมาถึงบ้าน อันนี้
ฮะผ่าไฟแดง
ไอ้ขับรถผ่าไฟแดงผมจะบอกให้นะมันผิดอยู่แล้วพี่เท่งแล้วมันอันตรายสำหรับคนอื่นเขาด้วยมันไม่สมควรผ่าไฟแดงฮะแต่ทีนี้ไอ้แค่ผ่าไฟแดงเดี๋ยวตำรวจเขาก็ปรับ
ใช
ถูกไหม่ แต่พี่มันโดนมาถึงขนาดนี้มันทำเกินเหตุ
มันคว้าสักกระเบืออีกแล้วโอ๊ย
อะไร
โอ๊ยพูดสักกระเบือเสียวแวบๆเลย
เกี๊ยวหมูซอสญี่ปุ่นได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่ถ้าผมเจอนะผมจะถามเลยว่ามันอะไรขนาดนี้
นี่น้ำจิ้ม เอาไหมคะ
ทาน
นี่เลย นี่พี่เทงดูนี่สิเดี๋ยวดูนี่แล้ว
เดี๋ยวผมจะเคลียร์ถ้าเจอนะ
ค่อยคุยกันนะ
ไม่ได้เจอต้องเคลียร์เกินไป
มันหลอกพี่นี่เองเหรอฮะ
โอ้ยตายยาก
โอ้ย
เอา มาลา
มันมาหลอกมาทำงาน
วันนี้มีคิวถ่ายเหรออย่ามาอ้างนะ
มีฐานโหน่งนี่อันนี้
จริงเหรอคะพี่โหน่ง
อยู่มองหน้าคุณอุ้ย
จริงเหรอคะพี่โหน่งมีไหม
มี
โอ้มีวันนี้ถ่ายฮะเอาวันนี้ถ่าย
ถ่ายค่ะถ่าย
ขันไม่เคยจะ
แล้วไป อย่าให้เห็นนะว่าไปขับรถผ่าไฟแดงที่ไหนอีกอะตายแน่
นี่มาลา พูดก็พูดนะ พี่โมโหแทนพี่เท่งเลย มันคืออะไรเนี่ยนี่แค่ผ่าไฟแดงนี่ทำหัวขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อฮะพี่เท่งไปฟ้องว่าฉันทำเกินไปงั้นเหรอ
มันเกินไปเนี่ย
เปล่า
ถ้าพี่หน่งว่าเกินไปงั้นดูนี่
ดูอะไร
ดูนี่เลย
แค่ผ่าไฟแดง เอาเฮ้ย
ดูรูปดูรูป
ทะเบียนรถไง
ไอ้รถอะจำได้ไม่ต้องดูทะเบียนเลยเอาผู้หญิงใครเนี่ยนั่งโอบกอดกันอยู่ในรถอะ
ตำรวจ
ไม่ใช่มาลา
จราจรเป็นผู้หญิง
เฮ้ยแต่แต่งตัวเหมือนพิตตี้เลยนะคะ
เฮ้ยอย่างนี้ ผมว่าต้องเคลียร์แล้วล่ะอย่างเงี้ย
โอ้โหช่วยพี่เคลียร์เหรอ
ไม่ใช่พี่กับเมียต้องเคลียร์กันแล้วล่ะฮะ ตายแล้วยังไม่เลิกอีกเนี่ย พอแล้วหยุดได้แล้ว
ก็วันนั้นนะบอกว่าพี่เท่งรีบมีคิวถ่ายรีบออกไปพอกลับไปดูก็ไม่มีคิวจนมาเจอไอ้ใบสั่งเนี่ยแหละไม่รู้ว่าจะรีบไปกินตับกันถึงไหนต้องผ่าไฟแดงขนาดเนี้ย
ก็วันนี้ก็ไม่มีคิว
จำวันผิดแล้วงั้นน่ะ
เฮ้ย
จำวันผิดเหรอ
ไอ้ที่จำวันผิดอยู่แล้ว
นี่เอางี้แล้วกันพี่ว่าเคลียร์กันเองแล้วกันนะผัวเมียหยุดได้แล้วองค์คือมารยังหยุดเลยอ่ะ
โอ้ยเกี่ยวกันเลยเนี่ย
มันไม่หยุดน่ะ
เอาพี่ลงไปไหนอ่ะ
เคลียร์กันเอง
ลงอย่าทิ้งกูดิ
อ๋อเรื่องครอบครัวค่ะแหมแอนก็ไม่เกี่ยวด้วยต้องมีธุระไปกับพี่โหน่งลาละค่ะ
มานี่เลยเอานี่เลย
ลง
มานี่เลยมานี่
ลงไปไหน
ไปนอนลงนี่มา
ไข่ตุ๋นครับตาซีพี
พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง